เมื่อพูดถึงสิ่งที่ทุกคนใน The Amazing Digital Circus ต้องกลัวเนี่ย นั่นก็คือการที่พวกเขาต้องกลายเป็น Abstract หรือนามธรรมนั่นเอง แล้วไอ้เจ้านามธรรมเนี่ยที่มันเป็นตัวดำๆเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนี้กัน
I'm not here for the adventure or anything. I'm just here to hide from the.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมเอง MAEK TH นักพากย์เก้ออีกเช่นเคยนะ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับนามธรรมกันเนาะ และก็ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะครับ ในวันที่ผ่านมาหลายวันเนี่ยผมได้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้มันต้องลง Windows ใหม่ และไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยหายไป ก็เลยทำให้คลิปเนี่ยค่อนข้างจะมาช้ามากๆเลยครับ ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยเนาะ และในตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นหวัดอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียงเปลี่ยนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับสำหรับ The Amazing Digital Circus ตอนนี้นะครับในซีรีส์นี้เนี่ยได้มีพากย์ไทยที่เป็นของ Official เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากรับชมเนี่ยก็แค่เพียงไปที่คลิปต้นฉบับ และก็ปรับแท็กเป็นแท็กเสียงพากย์ไทยได้เลยนะครับผม นามธรรมในเรื่องแทซีเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกพัฒนามาจากมนุษย์ที่ติดอยู่ในโลกเกมแห่งนี้ ซึ่งการที่มนุษย์จะกลายเป็นนามธรรมได้นั้น ก็คือการที่พวกเขารับความจริงบนโลกใบนี้ไม่ไหว หรือว่าสติแตกแล้วเป็นบ้าไปแล้วทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวเองลงไป และในเมื่อเขาไม่ได้มีตัวตนในโลกความเป็นจริง หรือในโลกเกมแห่งนี้แล้วเนี่ย จึงได้กลายร่างเป็นนามธรรมนั่นเอง เรามาทำความเข้าใจกับคำว่านามธรรมในฉบับไทยๆกันดีกว่านะครับ ในพจนานุกรมของศัพท์บัญญัติราชบัณฑิตสถานเนี่ยคำว่านามธรรมจะหมายถึงสิ่งที่ไม่มีรูป หรือรู้ไม่ได้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แต่รู้ได้ทางใจ ถ้าจะให้ผมแปลคำพูดนี้เป็นภาษาไทยที่เข้าใจง่ายเนี่ย มันก็เหมือนกับประมาณว่าเราอะรู้ว่ามีอยู่จริง แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเห็นมันหรือจับต้องได้ และในด้านศิลปะเนี่ยคำว่านามธรรมนั้นก็ยังเป็นผลงานที่ใช้เรียกประเภทของภาพวาดด้วยนะ นี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างงานที่เขาเรียกกันว่าเป็นนามธรรมนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็คือไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่เรารู้ว่าเนี่ยภาพนี้มันเป็นคนน่ะ ประมาณนี้แหละครับ รูปร่างของนามธรรมที่เราได้เห็นในซีรีส์เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นสัตว์นะครับที่มีสี่ขาแล้วก็มีหัวข้างบนแหลมๆ พื้นผิวของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบหยักๆ แล้วก็เป็นสีดำสนิท แถมรอบตัวมันเนี่ยก็ยังมีดวงตาที่มีสีต่างกันอีกด้วย ซึ่งหลักๆของดวงตาก็จะเป็นสีม่วงชมพูแล้วก็สีฟ้า และถ้าเกิดดูจากขนาดของนามธรรมเนี่ย ความสูงของเขานั้นน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 3 เมตรได้ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่ว่ารูปร่างทั้งหมดตรงนี้เนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับตัวละครที่กลายมาเป็นนามธรรมก็ได้นะ อย่างเช่นนะครับนามธรรมตัวนี้เนี่ยจะเป็นนามธรรมของคอฟโม ซึ่งนะครับในหัวเขาเนี่ยก็จะแหลมมีมือมีเท้าสี่ขาเหมือนกับคอฟโมเลย เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เจ้านามธรรมตัวเนี้ยอาจจะเปลี่ยนไปตามรูปร่างของแต่ละตัวที่กลายเป็นนามธรรม อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่านามธรรมเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เกิดจากความเสียสตินะครับจึงส่งผลให้พฤติกรรมของมันนั้นเกิดความบ้าคลั่งเอามากๆก็เปรียบเสมือนกับคนที่รับความเครียดมาทั้งหมดแล้วก็อยากจะระเบิดออกมาโดยที่มันจะโจมตีทุกอย่างแบบสุ่มไม่สนหรอกว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่า AI อย่างเช่นตัวอย่างคอปโมเนี่ยนะครับจิตสำนึกของเขาที่กลายร่างมาเป็นนามธรรมเนี่ยมันไม่หลงเหลืออยู่เลยคอปโมนั้นได้จากไปแล้วก่อนที่เขาจะมาเป็นนามธรรม ผลกระทบที่เกิดจากการที่นามธรรมนั้นโจมตีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยผมจะอ้างอิงมาจากซีรีส์เลยนะครับ ซึ่งคนที่โดนเอฟเฟกต์นี้คนแรกนะครับ นั่นก็คือราคาธานั่นเอง เมื่อเธอถูกนามธรรมโจมตีแล้ว เธอก็ได้เกิดอาการติดบั๊ก อาการนี้เนี่ยส่งผลให้เธอพูดไม่เป็นคำนะครับ และก็ทำให้เธอนั้นเจ็บปวดมากๆอีกด้วย และเจ้าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะมนุษย์อย่างเดียวนะ มันเนี่ยยังใช้ได้กับ AI อีกด้วยนะ โดยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อนามธรรมเนี่ยโจมตี Going Queen เนี่ย Going Queen นะครับก็จะเกิดอาการเดียวกันกับราคาธาเลย เรามาเก็บตกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับนามธรรมกันดีกว่าครับ ในซีรีส์ตอนนี้เนี่ยครับมีคนเดียวนะครับที่กลายเป็นนามธรรมนั่นก็คือคอปโมนั่นเอง แต่ว่าอันนี้ก็ไม่จริงเลยนะครับ เนื่องจากในตอนท้ายๆเนี่ยเคเนี่ยได้เอานามธรรมนั้นลงหลุมไป และในหลุมนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายนามธรรมอยู่ในนั้นมากมายเลยครับ และจากที่สันนิษฐานเนี่ยเจ้านามธรรมเหล่านี้นะครับก็คือเพื่อนคิงเกอร์ในสมัยก่อนนั่นเอง และถ้าเกิดใครอยากจะเจาะลึกเนี่ยผมก็ทำไว้แล้วนะครับในคลิปนี้เลย สามารถรับชมโดยการกดตัว i ด้านบนขวาได้เลยนะ ก็จะพูดถึงตัวละครที่กลายเป็นนามธรรมนั่นเอง ถ้าเกิดโดนนามธรรมโจมตีแล้วเนี่ย คนเดียวนะครับที่จะสามารถช่วยได้นั้นก็คือเคนนั่นเอง โดยเขานั้นมีพลังนะครับในการดีดนิ้วทำให้คนที่โดนเอฟเฟกต์นามธรรมเนี่ยหายทันทีเลย เหมือนกับตอนที่เคนนะครับช่วยราคาธาเอาไว้ แต่ถึงแม้เคนเนี่ยจะสามารถรักษาเอฟเฟกต์ที่เกิดจากนามธรรมได้ แต่เขาเนี่ยก็ไม่มีความสามารถที่จะรักษาคนที่กลายร่างเป็นนามธรรม ก็เพราะว่าหนึ่งเดียวที่เคนไม่สามารถควบคุมในโลกแห่งนี้ได้เนี่ยก็คือจิตใจของมนุษย์นั่นเอง และจริงๆนะครับผมคิดว่าคิงเกอร์เนี่ยสมควรเป็นนามธรรมที่สุดแล้วนะ เนื่องจากที่ว่าเขาเนี่ยหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่านะครับคิงเกอร์เนี่ยก็มีจิตใจที่เข้มแข็งพอตัวเลยนะ ก็เลยทำให้เขาไม่เสียสติถึงแม้ว่าเขาจะดูบองๆก็ตามนะ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับนามธรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม หากใครที่อยากจะเสริมเติมข้อมูลหรือแชร์ข้อมูลอะไรกันเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ และถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนน่าสนใจเนี่ยผมก็จะไปตอบกลับ เราก็จะได้มาคุยกัน และถ้าข้อมูลในวันนี้เนี่ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน See ya.